สวัสดีครับทุกคนครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถสไตล์หรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นคันนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยจริงๆนะครับผม Toyota Camry นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เอช วี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเป็นตัวไฮบริดเลยนะครับ โอ้โห คันนี้สีบรอนซ์สวยเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า รถคันนี้นะครับเป็นรถเทรดอินนะครับ เป็นรถลูกค้านะครับนำมาตีแลกนะครับ แล้วก็ได้ซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู กับเราไปนะครับ คันนี้ก็เอามาตีเทิร์นนะครับผม แต่ว่าสภาพเนี่ยต้องบอกว่าสวยจัดเลยนะครับ คันนี้ใครชื่นชอบรถไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้งาน สอง ระบบนะครับ แล้วก็ได้รถต่อมือนะครับ จากลูกค้าเดิมๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยงามหยดเลยนะครับ เนี่ยครับดูเส้นสายครับ โอ้โห เดี๋ยว อี คิว พารับชมรถคันนี้นะครับ รอบคันเลยนะครับ ทั้งภายนอกภายในครับ ตามมาเลยครับผม นี่ครับด้านหน้านะครับเนี่ยปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ดูไฟหน้าครับ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์สวยงามเลยนะครับ มีหลอดไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่ส่องตอนกลางวันนะครับ สามารถติดตลอดเลยนะครับ ตอนกลางวัน เนี่ยครับ จะมีด้านข้างนะครับ จะเป็นออกโทนฟ้าๆนะครับ บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ นี่ครับ มาดูที่กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นทรงรูปตัว V นะครับ โลโก้ Toyota นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์สีฟ้าๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือบ่งบอกว่าเป็นระบบไฮบริดนะครับ ก็คือตัวเขาเรียกว่าประหยัดพลังงานนะครับ เป็นโลโก้ที่บ่งบอกว่าเป็นรถประหยัดพลังงานนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ทรงสวยจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ อันนี้ไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่าง นี่ครับ ไฟตัดหมอก นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ด้านล่างนี่เป็นโครเมียมนะ เนี่ยครับ แผ่นรองกระแทกด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นโครเมียมสวยเลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับนี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าน่าจะสองจุดนะครับ เนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ยครับ ก็เรียบร้อยดีครับ ด้านหน้าสวยงามเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ดูครับ มองไปนี่เห็นเป็นเส้นสายนะครับ ตรงฝากระโปรงหน้าเนี่ย เห็นเป็นมิติเป็นดูความเป็นทันสมัยดูดูเป็นรถพรีเมียมหรูหรานะครับ เนี่ย แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้งานสองระบบครับไฮบริด มาดูที่ล้อนะครับ ก็ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเลยนะครับเนี่ยเป็นล้อเดิมๆเลยนะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเดี๋ยว อี คิว มาเช็คดูยางก่อนนะครับ ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับเนี่ยยาง Bridgestone แล้วก็เป็นเบอร์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนปีผลิตเนี่ยก็คือเป็นยางเดิมนะครับ ปี สองพันสิบเก้า <coughs> เป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับ ก็คือทางบริษัทเรามีการเช็คยางเลยนะครับ ก็คือยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ปกติเลยนะครับผม อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างเนี่ยครับ โอ้โห ด้านข้างต้องบอกว่าหรูหรา พรีเมียมนะครับ เรียบหรูนะครับ สวยงามจริงๆ เนี่ยครับ มีคำว่าไฮบริดเนี่ยครับ ครับ มีสัญลักษณ์สีฟ้านี่ครับ ตรงนี้ สวยงามนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็ได้เป็นโครเมียมเลยนะครับ มีระบบ keyless นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คิ้วประตูเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ โอ้โห สวยงามเลยนะครับ เนี่ยทำให้รถภายในเก็บเสียงได้ดีด้วยนะครับ เวลาขับ โอ้โห รถคันนี้สวยจัดจริงๆนะครับ นี่ครับ ดูครับด้านข้างนี่ครับ สวยจริงๆ มาดูที่ด้านท้ายบ้างนะครับ นี่ครับ ด้านท้ายก็ได้เป็น Camry นะครับ นี่ครับ มีโลโก้นะครับ นี่ครับคำว่า Camry โดดเด่นชัดเจนนะครับ แล้วก็โลโก้ Toyota นะครับ ที่มี แสงเป็นแสงสีฟ้านะครับ บ่งบอกสัญลักษณ์ไฮบริดนี่ชัดเจนเลยนะครับ นี่ด้านล่างก็จะมีโครเมียมตัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ สวยงามนะครับ ไฟท้ายโดดเด่นสวยงามนะครับ เป็นไฟหลอด แอล อี ดี นะครับ ตอนกลางคืนนี้มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ ออกที่ Toyota Deluxe นะครับ รถคันนี้เนี่ย ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โชว์รูม Toyota นะครับผม ก็เรียบร้อยดีครับ ด้านท้ายที่ที่เก็บสัมภาระนะครับ
มาดู
โอ้โห ต้องบอกว่ากว้างนะครับ ลึกนะครับ แล้วก็ใหญ่มากเลยครับ พื้นที่สัมภาระเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดดูรายละเอียดด้านล่างดูครับ นี่ครับ รุ่นนี้จะมียางอะไหล่อยู่นะครับ อยู่ข้างล่าง อ๋อ มันมีกรอบ นี่ครับ ยางอะไหล่ครับ เป็นล้อแม็กมาเลยนะ นี่ครับ อยู่ด้านล่าง ดูยาแนวบ้างครับ นี่พวกยาแนวรายละเอียดที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จุดเมคอาร์คต่างๆนะครับ นี่ นี่ครับ รายละเอียดเดิมๆจากโรงงานยังอยู่เดิมครบทุกอย่างนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ ดูดูดูอ่า เนี่ยครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับ หัวน็อตต่างๆ รายละเอียดสวยงามนะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดด้านท้ายนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังนะครับ นี่กล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีให้มาครบเลยนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่ครับ มาดูด้านข้างฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ก็ โอ้โห ดูยังไงก็ไม่เบื่อครับ รถสวยเนี่ยครับ ดู สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพสีสมบูรณ์นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับ รถคันนี้ สภาพสีนี่สีเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีทำสูงทำสีเก็บสีมานะครับ รถคันนี้นะครับ สีเดิมมากนะครับ สีสวยเลยนะครับ รอยขีดรอยขูดไม่มีเลย เนี่ยครับ สภาพสวยจริงๆครับ ต้องบอกว่านางฟ้าเลยนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ แต่สภาพสวยหรูจริงๆนะครับ
มาดู
ที่ภายในบ้างนะครับ มาชมที่ภายในบ้างนะครับ อ่ะ เปิดประตูออกมานะครับ ดูประตูด้านฝั่งคนขับก็ ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ ไม่ค่อยมีร่องรอยการใช้งานที่หนักนะครับนี่ครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดเลยนะครับ ภายในนะครับก็จะได้เป็นโทนดำนะครับ รถคันนี้เป็นเบาะหนังที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ภายในเบาะหนังสีดำนะครับ สีดำสวยนะครับ เบาะเนี่ยจะมีรูระบายอากาศ นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็รูปทรงออกสปอร์ตนะครับเนี่ยครับ มีด้ายตะเข็บสีน้ำตาลนะครับมีแถบนะครับ แถบหนังสีน้ำตาลเป็นลวดลายตรงนี้ด้วยนะครับ การออกแบบนี่ครับที่พิงพนักตรงศีรษะก็ออกแบบมาดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตำแหน่งปรับไฟฟ้าที่เบาะคนขับนะครับแปดทิศทางเรียบร้อยดีนะครับ <coughs> มี Memory Seat นะครับนี่ครับ สามารถบันทึกได้สอง ระบบไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นออโต้หมดเลยนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ กระจก กระจกประตูทั้งสี่บานนี่เป็นออโต้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ภายในหรูหรามากนะครับ โอ้โหเบาะข้างคนขับเนี่ยจะมีปรับเอนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ สามารถปรับเอนตรงนี้ได้ด้วยตรงด้านข้างเนี่ยครับ ส่วนกลางก็สวยงามนะครับ เนี่ย จะมีเป็น คล้ายๆลักษณะเอคริกนะครับ สีเงินแล้วก็เป็นลายไม้นะครับ ทำให้รถดูหรูหราพรีเมียมนะครับ เนี่ย มีชาร์จอ่า wireless charging นะครับ สามารถ ชาร์จแบต มือถือนะครับ ได้ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห เกียร์ครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เนี่ยครับ เป็นเกียร์ตรงมาครับ แล้วก็มี โหมดสปอร์ตนะครับ โหมด change เกียร์นะครับ กึ่งอัตโนมัติ สามารถเล่นเกียร์ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็ภายในก็สวยงามนะครับ เนี่ย ดูคอนโซลหน้าครับ อะคริลิกนะครับ เป็นลายไม้นะครับ เงาสวยนะครับ หน้าจอแบบ touch screen นะครับ นี่เรียบร้อยดีครับ มี ฟังก์ชันครบนะครับ มี ระบบการทำงานแสดงผลหน้าจอนะครับ ที่บอกว่าอยู่ในสถานะอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คือสตาร์ทรถไว้อยู่นะครับ เครื่องยนต์กำลังชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ในขณะชาร์จนะครับ มาดูในส่วนของเลขไมล์เนี่ยครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่น สองพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโลเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นรถไฮบริดนะครับ แต่มีการใช้งานน้อยจริงๆนะครับ สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโลเพียงเท่านั้นนะครับ โอ้โห ลูกค้า ลูกค้าเดิมเนี่ยคือใช้งานรักษาจริงๆครับ ต้องบอกว่าใช้งานน้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะครับ เลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ทางบริษัทเรามีการตรวจเช็คตรวจสอบมาตรฐานมาเรียบร้อยนะครับ โชว์รูมเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ รับรองไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีให้เลือกเล่นหลายโหมดนะครับ มี Eco Mode นะครับ มีโหมด Normal นะครับ โหมด Sport นะครับ อี วี Mode นะครับ ก็คือ วิ่งเฉพาะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ มาดู ที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับ สภาพเบาะต้องบอกว่า ยังใช้งานโอเคเลยนะครับ ไม่เหี่ยวไม่ย่นเท่าไหร่นะครับ ยังตึงสวยนะครับ นี่ครับ สภาพ สวยงามนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ดูครับเบาะสวยเลยนะครับ นี่มีรูระบายอากาศนะครับ มีเมม อ่า มีตัวล็อกเด็กนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ มีแอร์ตอนหลังตรงนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับเนี่ย แอร์ถ่ายเทเย็น คนนั่งข้างหลังก็เย็นนะครับ นี่ที่สำคัญครับ มีซันรูฟนะครับ เดี๋ยวพาดูซันรูฟอีกทีหนึ่งนี่ครับ สามารถเปิดซันรูฟได้นะครับ นี่ นะครับ เปิดได้แบบสองตอนเลยนะ อ่า เดี๋ยวนะครับ เปิดขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะ นี่ครับ นี่ถ้าขับตอนกลางคืนนะครับ สามารถยืนนะครับ เอามือเอาอะไรดูบรรยากาศท้องฟ้าได้เลยนะครับ เนี่ยให้อารมณ์อีกแบบนะครับ สวยงามนะครับเนี่ยซันรูฟ มาดูที่โครงสร้างบ้างนะครับ นี่ตรงประตูนะครับ ที่นิยมดูกันก็คือ ตรงโครงสร้างนี่แหละครับ ดูรายละเอียดอาร์คเนี่ยครับ อาร์คประตูนะครับ จุดอาร์ค โอ้โห เปิดออกมานี่ชัด ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นรถเดิมๆจริงๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่มีเก็บรายละเอียด ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนมาแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ จากโรงงานก็คืออย่างนี้เลยนะครับ นี่ เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่พวกจุดอาร์คต่างๆนะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์สติกเกอร์นะครับ มีมาครบนะครับ ดูครับหัวน็อตตรงฝาประตูนะครับ ก็สวยงามนะครับน็อตไม่มีขยับเนี่ยสวยนะครับ โอ้โห รถคันนี้สวยจริงๆนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเนี่ย ดูครับรายมาดูห้องเครื่องบ้างนะครับ
ละเอียด
จุดสุดท้ายนะครับ ที่จะพารับชมนะครับ ก็ เครื่องเดิมๆนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะมีการทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นระบบไฮบริดนะครับ ฝากระโปรงหน้านี้ได้เป็นระบบโช้คอัพนะครับสองข้างนะครับ เวลาเปิดเปิดขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้มีคันโยกนะครับค้ำนะครับ ไม่มีนะครับตัวนี้ ดูครับดูรายละเอียดหัวน็อตกันก่อนครับนี่ ฝากระโปรงหน้านะครับโอ้โหน็อตเดิมสวยมากนะครับนี่ครับดู ดูหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับ เนี่ยครับรายละเอียดเดิมๆจากโรงงานเนี่ยอยู่ครบนะครับอยู่เดิมครบเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับคือรถเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับคือรถเดิมจริงๆนะครับคือไม่มีการ อ่าซ่อมแซมไม่มีการบิ้วมานะครับนี่เครื่องเดิมๆอันนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับยังเงียบเลยนะครับ นี่ครับดูรายละเอียดพวกอาร์คพวกอะไรอย่างนี้ครับอยู่ครบเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับนี่น็อตเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับตัวนี้เป็นแค่เป็นรอยสกปรกเฉยๆ นี่ครับไม่ใช่รอยไขรอยขันของประแจนะครับนี่ โอ้สวยนะครับรถคันนี้ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ ฉนวนกันความร้อนนะครับนี่ครับ มีพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับติดมา จากโรงงานเดิมๆอย่างนี้นะครับ จัดว่าสวยเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับไม่มี ร่องรอยอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหรือโดนกระแทกใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับก็มาสรุปกันเลยนะครับลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับก็ได้เป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า เอช วี นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เนี่ยเพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเพียงเท่านั้นนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยจัดเลยนะครับรถคันนี้ ขออนุญาตแจ้งราคาเลยนะครับราคานะครับ ทางบริษัทนะครับตั้งขายนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมป้ายแดงนี่ขายอยู่ประมาณล้านหกล้านเจ็ดนะครับตัวนี้นะครับไฮบริด ก็ประหยัดไปหลายแสนนะครับลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องมีการดาวน์เริ่มต้นเหมือนป้ายแดงนะครับดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนงวดอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ดาวน์นะครับก็ผ่อนประมาณนี้นะครับแปดสิบสี่เดือนยาวสุดได้เลยนะครับเรามีทั้งอดอกเบี้ยถูกนะครับดอกเบี้ยลูกค้าเครดิต A นะครับประวัติดีนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยธรรมดาเครดิตปกตินะครับแต่ว่าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถยื่นเอกสารดูได้เลยนะครับ เนี่ยไฟแนนซ์ ผ่านง่ายครับไม่ยุ่งยากนะครับเราสามารถผลักดันลูกค้าให้อนุมัติได้นะครับลองมาตกลงเงื่อนไขกันดูได้นะครับแม้กระทั่งในเรื่องของราคานะครับพร้อมจบทุกราคานะครับลองมาต่อรองกับทางบริษัทดูนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับรถคันนี้ถ้าอยากมารับชมรถนะครับก็ติดต่อ อิ คิว มาได้ตลอดนะครับ ก็สามารถมารับชมที่ศูนย์ บี เอ็ม นะครับโชว์รูม บี เอ็ม ดับเบิลยู สาขาอุบลราชธานีนะครับแต่ตอนนี้ทางบริษัทเรากำลังปรับปรุงรีโนเวทบริษัทอยู่นะครับก็เลยได้เอารถมาจอดที่หน้าโชว์รูมเปอร์โยตรงเซ็นทรัลนะครับเนี่ย เป็นโชว์รูมชั่วคราวนะครับก็สามารถมารับชมรถจริงที่นี่ก่อนก็ได้นะครับหรือดูคลิป อิ คิว นะครับที่รีวิวไว้นะครับใน YouTube เนี่ยครับช่องผู้บ่าวขายรถ อิ คิว นะครับแล้วก็ Facebook นะครับเพจ Facebook นะครับ ขายรถยนต์มือสอง Master Certified Used Car นะครับ ถ้าชอบนะครับอยากจองล็อกรถได้เลย ก็สามารถทำเรื่องจองรถได้เลยนะครับ ก็จะให้สิทธิ์ดำเนินการคนที่จองรถไว้นะครับอ่าตรงนี้ ก็จะประสานไฟแนนซ์ไปเซ็นนะครับที่บ้านนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราประสานให้เลยนะครับ สามารถเซ็นสัญญาที่ต่างจังหวัดถ้าผ่านก็สามารถมารับรถที่โชว์รูมได้เลยนะครับ หรือมีความประสงค์นะครับอยากให้ อิ คิว นะครับขับรถไปส่งก็ ก็ อิ คิว ก็ให้เขียนใบมอบอำนาจมาให้เรียบร้อย อิ คิว ไปส่งได้นะครับเหมือนเดิมทางบริษัทก็มี
ก็
การการันตีนะครับ คุณภาพตัวรถอยู่ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง เลขไมล์แท้นะครับ สอง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ สาม รถไม่จมน้ำนะครับ สาม อย่างนี้นะครับรถทุกคันนะครับที่ อิ คิว รีวิวนะครับเราการันตีคุณภาพตัวรถทุกคันนะครับ ทางบริษัทเรายังมีการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ สองร้อยสิบ จุดนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสอง รายการนะครับจาก เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Service นะครับ ผ่านการตรวจมาอย่างละเอียดทุกคันนะครับ ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับ เรามีการตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ อันไหนไม่ดี อันไหนสึกหรอนะครับ เราเปลี่ยนออกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่น พวกผ้าเบรกสายพงสายพานอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนออกให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ซื้อไปนะครับ หายกังวลใจได้เลยนะครับ ใช้งานอย่างสบายๆเลยนะคิวนะครับ
อีครับ
ยังมีคูปองแพ็กเกจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ มอบให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่ลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะครับ ใช้งานไป สามสิบ วันนะครับ สามารถนำรถคันนี้นะครับ กลับเข้ามาใช้บริการนะครับที่โชว์รูมนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ จะมีคูปองมอบให้นะครับ คูปองนะครับมีอายุการใช้งานอยู่ หก เดือนนะครับ ลูกค้าสามารถนำรถคันนี้กลับมาใช้บริการตอนไหนก็ได้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหมดเพียงเท่านั้นนะครับ
ยังไม่หมด
ผมลูกค้ายังได้ warranty การรับประกันนะครับ warranty รับประกันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ หรือ สามหมื่น กิโลนะครับ รวมถึงช่วงล่างต่างๆนะครับ ตอนนี้เราครอบคลุมไปถึงช่วงล่างหลายอย่างเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเคลมศูนย์ได้ทั่วประเทศนะครับ โชว์รูมทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้ารถเป็นอะไรมานะครับ ใน warranty ที่เรารับประกันนะครับ สามารถเคลมฟรีได้เลยนะครับโอเคครับ
โอ
ฝากด้วยนะครับกับ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า นะครับ เอช วี นะครับ เป็นตัวไฮบริดปี สองพันสิบเก้า นะครับ โฉม Minor Change นะครับ โฉม New เลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลา อิ คิว รีวิวคันใหม่เข้ามานะครับ ก็จะได้รับชมรถทันทีนะครับ ถ้าชอบนะครับ สามารถติดต่อ สอบถามนะครับ โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์มาได้เลยที่ไลน์ตะวัน บี เอ็ม สองห้าสองเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ